สรุปผลการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างอาชีวศึกษาครั้งที่ แปด ในระดับสถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ กรมอาชีวศึกษาร่วมกับบริษัท เอส ซี จี ซีเมนต์ จำกัด จัดการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างอาชีวศึกษาครั้งที่ แปด ในระดับสถาบันอาชีวศึกษาภาคใต้ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ วิทยาลัยเทคนิคพังงา อำเภอเมือง จังหวัดพังงา ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวได้แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทคอนกรีตกำลังสูง เป็นการแข่งขันออกแบบส่วนผสมคอนกรีต และหล่อก้อนคอนกรีต ให้ได้กำลังอัดของคอนกรีตสูงที่สุด ประเภทที่สอง ประเภทคอนกรีตกำลังตามเป้าหมาย ซึ่งเป็นการออกแบบส่วนผสมคอนกรีต และหล่อก้อนคอนกรีตให้ได้กำลังอัดของคอนกรีต ใกล้เคียงกับค่าอัดเป้าหมายที่ตั้งไว้มากที่สุด โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสอง ทีม ในระดับสถาบันการอาชีวศึกษาจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ซึ่งการแข่งขันทั้งสองประเภท ผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จะได้รับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง จะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัล และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัล จะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท สำหรับผลของการแข่งขัน ประเภทคอนกรีตกำลังสูง ทีมที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคยะลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพ นครศรีธรรมราช และรางวัลชมเชยได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคตรัง และวิทยาลัยการอาชีพตรัง และประเภทคอนกรีตกำลังตามเป้าหมาย ทีมที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคตรัง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพตรัง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพหลังสวน และรางวัลชมเชยได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคป่าพยอม และวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ โดยทีมที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งทั้งสองประเภท จะได้เป็นตัวแทนภาคใต้ ไปร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ โอ้โห ทั้ง สาม คนนี้ได้รับรางวัลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับรางวัลชนะเลิศนะคะ การแข่งขันประเภทคอนกรีต
กำลังสูง
กำลังสูงของเรานะคะ กับคอนกรีตพลังช้างอาชีวศึกษาครั้งที่ แปด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกยังไงคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทคอนกรีตกำลังสูงค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ เงินเงินที่ได้ก็จะเอาไปพัฒนาอุปกรณ์ ในการ ในการแข่งครั้งต่อไปครับ
แล้วก็สำหรับทางด้านนี้บ้างนะคะ มีเทคนิคอะไรคะที่สามารถที่จะเอาชนะ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ กลับไปสู่วิทยาลัยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เคาะเอง แค่เคาะกับอาจารย์ให้กำลังใจ
อืมก็
แอบแอบเก็บเทคนิคไม่ยอมบอกคนอื่นนั่นเองนะคะ
อ่ะสำหรับทางด้านนี้บ้างดีกว่าค่ะอยากจะให้ชักชวนสำหรับเพื่อนๆในปีต่อไปเข้ามาร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
อยากชักชวนให้รุ่นน้องปีต่อไปได้มา ร่วมมือ ร่วมมือ การทำพลังช้างคอนกรีตพลังช้าง ครับณที่นี้ด้วยขอขอบคุณอาจารย์ ที่ให้พวกผมได้เข้ามา ร่วมแข่งขัน ขณะนี้ครับในครั้งนี้ด้วยครับ ครับผมครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทั้งสามคนนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนยังตื่นเต้นแทนเลยตอนที่ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นั่นเองนะคะในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
เอาละค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทางด้านของรางวัลชนะเลิศกับวิทยาลัยเทคนิคยะลารับเงินรางวัลกันไปกว่า หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
บาทนะคะจากทางด้านของ เอส ซี จี ซีเมนต์จำกัดนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเอาละค่ะตอนนี้เรามาพบนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะกับประเภทคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายในการแข่งขันคอนกรีตพลังช้างอาชีวศึกษาครั้งที่แปดกันอีกแล้วนะคะซึ่งได้รับรางวัลไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาสอบถามถึงความรู้สึกกันบ้างเลยดีกว่านะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กับรางวัลชนะเลิศค่ะ
ดีใจครับที่ได้ รางวัลชนะเลิศไปกวากที่แผนกได้กวากมิตรยาอะไรเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนครับของเจ้าเทคนิคสังครับ
นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าพูดไปก็ซึ้งไปด้วยนะคะวันนี้ ทางด้านของคุณพิมพ์บ้างค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าถามว่านะคะ เราได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายเนี่ยนะคะ มีเทคนิคอะไรมีเคล็ดลับอะไรนะคะ ที่อยากจะเปิดเผยไหมอ่าบอกได้เลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแค่ทุกทีมขยันซ้อมครับ
อืมนะคะขยันซ้อมนั่นเองค่ะ แล้วใช้ระยะเวลาในการซ้อมเนี่ยนานเท่าไหร่คะ
ก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรมากมายก็หนึ่งเดือน
อันนี้คือไม่มากมายนะหนึ่งเดือนนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาทางคุณออยบ้างค่ะ
อ่ะนะคะอยากจะให้ชักชวนกันสักนิดดีกว่านะคะเผื่อเพื่อนว่าเพื่อนๆในปีหน้าที่อยู่ทางด้านภาคใต้สนใจอยากจะมาเข้าแข่งขันในครั้งนี้อยากจะแนะนำอยากจะเทรนอะไรให้กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปดีคะ
ครับก็อ่าอยากให้น้องๆนะครับอ่าเข้ามาแข่งขันนะครับ นอกจากอาจจะได้เพื่อนแล้วก็ได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆครับ แล้วก็เทคนิคการทำต่างๆของแต่ละโรงเรียนครับ
โอ้โหและนี่ก็คือนะคะสำหรับนะคะการเชิญชวนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแบบนี้ในปีหน้าห้ามพลาดไปอันขาดค่ะสำหรับด้านของภาคใต้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันคอนกรีตพลังช้างอาชีวศึกษาครั้งที่แปดซึ่งในปีนี้กำลังตามเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะซึ่งมีการจับค่าฉลาก เค เอส ซี ออกมาอยู่ที่ประมาณ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เค เอส ซี นั่นเอง
อ๋อ
ร้อยยี่สิบเจ็ด เค เอ็น นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับน้องๆทั้งสามท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ